ในยุคนี้ที่คนเรารู้จักกันผ่านหน้าจอมากกว่าการได้เจอกันในชีวิตจริง การจีบสาวในโซเชียลกลายเป็นศิลปะอย่างหนึ่งที่ต้องใช้ทั้งไหวพริบ ความจริงใจ และจังหวะที่พอดี แต่ปัญหาคือ หลายคนยังเริ่มไม่ถูกว่าจะเริ่มต้นยังไงดี บางคนทักไปแค่คำว่า ทักครับ แล้วก็หายไปเลย บางคนใจร้อนทักถามเลยว่า โสดไหมครับ ทีนี้ก็เลยจบตั้งแต่ยังไม่ได้เริ่มเลย คลิปนี้ผมเลยอยากพาทุกคนที่ยังโสด ย้ำนะครับว่าคุณต้องโสดจริง ๆ นะครับ ไม่ใช่มีเมียแล้วไปโกหกสาวๆว่าโสด แบบนี้ไม่ดีนะครับ อยากจะพาไปดูว่าถ้าจะจีบสาวๆในโซเชียล สมัยนี้ให้ดูดี ดูสุภาพ ดูจริงจัง และมีโอกาสจะได้คุยต่อจริง ๆ เราควรเริ่มยังไงดี และนี่ก็คือ ห้า วิธีจีบสาวในโซเชียลปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ วันนี้ถ้าคุณเล็งใครไว้ใน Facebook ใน ไอ จี หรือช่องทางอื่น ๆ ในโซเชียล ก็ลองเอาไปใช้ดูนะครับ เผื่อว่าคุณอาจจะได้เธอมาเป็นแฟนก็ได้ ขอแค่คุณกล้าและมั่นใจในตัวเองก็เพียงพอ ข้อ หนึ่ง อย่ารีบทักถ้ายังไม่ได้แสดงตัว ผู้หญิงในโซเชียลส่วนใหญ่เลยจะไม่คุยกับคนแปลกหน้าไม่เคยรู้จักกันอยู่ๆก็โผล่มาแบบไม่มีปี่มีขลุ่ย เพราะฉะนั้นก่อนจะทักต้องทำให้เขาเห็นชื่อเราแวบๆซะก่อน เช่น กดไลค์โพสต์ล่าสุดของเธอสัก สองถึงสาม รูป แต่อย่าไปไล่กดไลค์รัวๆหลายๆรูปนะครับ เดี๋ยวเขาอาจจะบล็อกคุณไปเลยก็ได้ หรือถ้าเธอโพสต์สตอรี่ลงโซเชียลให้ตอบกลับแบบเนียนๆ เช่น ร้านนี้อร่อยจริงครับ เราเคยไปมาเหมือนกัน หรือถ้าเธอมีสัตว์เลี้ยง ดนตรี กีฬาหรือสิ่งที่ชอบ ให้ใช้ความชอบของเธอ เป็นสะพานของบทสนทนากับเธอ ตรงนี้สำคัญมากนะครับ เพราะมันคือการบอกว่าเราไม่ได้สุ่มทัก แต่เราสนใจในสิ่งที่เธอเป็นจริง ๆ ข้อ สอง การทักครั้งแรกต้องมีเหตุผล ไม่ใช่ทักไปลอยๆ ทักไปเรื่อยเปื่อย หรือสุ่มทักไปเรื่อย โดยอย่าทักว่า คุยได้ไหมครับ ทักครับ หรืออยากรู้จักจังเลยครับ เพราะมันจะทำให้เธอรู้สึกว่าเราจะเอาอะไรจากเขา ผู้หญิงจะกลัว และอาจจะไม่ตอบแชทคุณ แต่ให้นำวิธีนี้ไปใช้แทน ผมเห็นคุณโพสต์เรื่องสุนัขแล้วขำมาก ขอถามหน่อยได้ไหมครับว่าพันธุ์อะไรครับ น่ารักสุดๆเลย หรือ ขอโทษนะครับ จะถามว่าเพลงที่ลงสตอรี่นี่ชื่อเพลงอะไรครับ ผมชอบ feel แบบนี้เลย จำไว้ว่าเราต้องเริ่มด้วยคำถามที่ทำให้เขารู้สึกอยากตอบนะครับ ข้อ สาม คุยอย่างคนที่อยากรู้จักตัวตนจริงๆ ไม่ใช่คนโหยหาความรัก เวลาคุยอย่าชมแค่หน้าตาของเธอ เช่น น่ารักจังเลยครับ สวยจังเลยครับ ซ้ำๆ เพราะผู้หญิงโดนชมแบบนี้มาทุกวัน เธอไม่รู้หรอกว่าเราชอบเขาหรือแค่หน้าของเขา ให้ชมสิ่งที่ลึกลงไป ตัวอย่างเช่น คุณดูเป็นคนอารมณ์ดีนะครับ คุณเป็นคนตอบคอมเมนต์คนอื่นสุภาพมากเลยนะครับ ผมชอบวิธีเขียนแคปชั่นของคุณ จังเลยอ่านแล้วรู้เลยว่าได้แรงบันดาลใจมากๆ คำชมแบบนี้แหละทำให้เราดูแตกต่าง และทำให้เธอรู้สึกว่า คุณมองเห็นตัวตนของเขา ไม่ใช่แค่รูปร่างหน้าตา ข้อ สี่ ถ้าเธอเริ่มหาย อย่าถามว่าทำไมไม่ตอบแชทเลย แต่ให้เปลี่ยนเป็นจังหวะคุย นี่คือจุดที่ผู้ชายพลาดเยอะที่สุด เวลาเธอเริ่มตอบช้าลงหรือหายไปเฉยๆ หลายคนจะทักว่า ยังอยู่ไหมครับ ทำไมไม่ตอบผมเลย ไม่อยากคุยกับผมหรอ ซึ่งคำถามแบบนี้ไม่ได้ทำให้เธอกลับมา แถมทำให้รู้สึกผิดและอยากหนีมากขึ้นด้วย สิ่งที่ควรทำคือเปลี่ยนพลังให้เป็นเรื่องเบาๆแทน เช่น ผมเดาว่าคุณงานยุ่งแน่ๆเลย ไม่เป็นไรนะ ว่างเมื่อไหร่ค่อยคุยก็ได้ หรือทักกลับอีกทีแบบไม่กดดัน วันนี้ผมเจอมีมนี้แล้วนึกถึงคุณเลย ส่งมาเผื่อจะได้ขำก่อนนอนครับ แบบนี้จะทำให้เธอรู้สึกว่าคุยกับคุณแล้วไม่เหนื่อย ไม่โดนบังคับ ไม่โดนเร่ง จำไว้เลย ถ้าอยากเป็นคนที่เขากลับมาหาอีกเรื่อยๆ คุณต้องเป็นที่พักใจ ไม่ใช่ที่สอบสวนนะครับ ข้อ ห้า อย่ารีบร้อนชวนเจอ ถ้ายังไม่สร้างความสบายใจให้กับเธอ หลายคนคุยไม่ถึงสองวันก็ถามแล้วว่า มีเวลาว่างไหม ไปกินข้าวกันไหม อยู่ที่ไหน อยู่กับใคร แบบนี้มีสิทธิ์โดนซ่อนแชททันทีนะครับ ความไว้ใจต้องมาก่อนการนัดเจอ ถ้าอยากชวนเจอให้ใช้วิธีนี้ครับ ถ้ามีโอกาสคงได้กินชาบูด้วยกันนะครับ หรือไว้สนิทกว่านี้ก่อน เดี๋ยวผมเลี้ยงนะครับ แบบนี้จะดูจริงใจ ไม่เร่ง และยังแอบปูทางไว้ให้อนาคตด้วยครับ และนี่ก็คือ ห้า วิธีการจีบสาวในโซเชียลนะครับ ไม่ใช่ศึกชิงไหวชิงพริบ แต่คือการคุยกับใครสักคนอย่างให้เกียรติ จริงจัง และจริงใจ เริ่มจากมีตัวตนไม่ใช่รูปอวตาร ทักด้วยเหตุผลไม่ลามปามเลยเถิด คุยด้วยความสนใจไม่ใช่ความหื่น ไม่ลามก สนุกบ้าง แกล้งบ้าง แต่สุภาพเสมอ ถ้าคุณทำได้แบบนี้ ต่อให้เธอไม่กลายเป็นแฟน แต่คุณจะไม่กลายเป็นคนที่น่ากลัวในสายตาเธอแน่นอน รับรองเลยครับ หนุ่มๆ คนไทยที่ยังโสดก็ลองนำไปใช้กันดูนะครับ คุณอาจจะได้แฟนในโซเชียลก็ได้